สวัสดีค่ะนะคะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นดาบสีเลือดนะคะ ติดหลังของเราแบบนี้เลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะจัดกันทั้งหมด สองพัน ชิ้นนะสำหรับ map นะคะที่แจกของฟรีเนี่ยจะเป็น map นี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปะลิงก์ map ให้ใต้คลิปนี้นะคะเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็นซุ้มค่ะเป็น UGC นั่นเองนะพอเราเข้ามานะคะเขาจะมีบอกค่ะเป็น quest ทั้งหมด สี่ อย่างให้เราทำกันนะคะ อันแรกเนี่ยเรานะคะจะต้อง summon สัตว์เลี้ยงค่ะ เป็นสัตว์ที่เราสามารถขี่ได้นะคะ ทั้งหมด แปดสิบ ตัวนะ วิธีการดูนะคะ ทุกคนก็นี่เลยค่ะ พวกสัตว์นะคะที่แต่ละคนเขาขี่เนี่ยก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะที่เราจะต้องไป summon ออกมานะคะ ให้ครบหมด แปดสิบ ตัวนั่นเองนะ แล้วก็ต่อมานะคะเราเนี่ยจะต้องไปเอาชนะบอสค่ะ ใน dungeon นะคะให้ครบหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งนั่นเองนะคะ เอาชนะให้ได้ค่ะส่วนต่อมานะคะเราต้องเปิดหีบค่ะ เป็นหีบสมบัตินะคะ ให้ครบหมด เจ็ดพัน หีบนั่นเองนะโดยในการเปิดหีบนะคะทุกคนนี่เลยค่ะ ตรงกลางของจอนะคะ ด้านล่างเนี่ยเขานะคะจะมีเป็นหีบนะ ทุกคนก็สามารถกดค่ะคำว่า Open ตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นการเปิดหีบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่าเรานะคะได้ของที่ห่วยเนี่ยก็สามารถขายได้เลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เปิดไปเรื่อยนะคะ ทุกคนแล้วก็ดูว่าของของเรานะคะเป็นยังไงบ้างอยากจะขายหรือว่าอยากจะสวมใส่นะคะ ก็สามารถทำได้เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพามาดูค่ะสำหรับ quest อันสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เรานะคะจะต้องไปเปิดค่ะเป็น free gift นะคะ เป็น Daily Free Gifts ค่ะ ให้ครบหมด ยี่สิบสอง ครั้งนะคะ วิธีการก็คือทางด้านซ้ายมือบนนะคะ เขาจะมีค่ะ เป็นเวลานับถอยหลังนะคะ แล้วก็จะมีเป็นรูปกล่องของขวัญนะ ตรงนี้เนี่ยเขานะคะจะมีกล่องของขวัญต่างๆค่ะทุกคนก็จะมีพวกเวลานับถอยหลังเนี่ยไปเรื่อยนะคะ ซึ่งครั้งหนึ่งนะคะที่เราเข้ามาในเกมเนี่ยสูงสุดนะคะมันอยู่ที่ สิบสอง กล่องนั่นเองค่ะ ทุกคนเนี่ยสามารถกดค่ะคำว่าเคลมแบบนี้ค่ะ เพื่อกดรับกล่องของขวัญนะคะ เป็นรายวันค่ะทำนะคะให้ครบหมด ยี่สิบสอง กล่องนะคะ เก็บให้ครบค่ะ หากว่าทำได้นะคะ เราเป็น สองพัน คนได้เนี่ยก็สามารถมากดปุ่มนะคะคำว่าเคลมเพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยนะ โดยทุกคนนะคะสามารถสังเกตได้จากตรงนี้ค่ะว่าของฟรีนะคะเหลือให้เรารับเนี่ยอีกกี่ชิ้นนะคะ สามารถสังเกตได้จากตรงนี้ได้เลยค่ะ โดยทุกคนนะคะสามารถฟาร์มกล่องทางด้านล่างนี้เนี่ยโดยการกดตรงนี้ค่ะคำว่า Auto Fight นะคะทางด้านขวามือตรงนี้นะ เราก็เลือกค่ะเป็น dungeon ได้เลยนะ ตัวเราเนี่ยมันก็จะเข้าไปตีนะคะ อัตโนมัติเลยค่ะ แล้วหลังจากที่เรานะคะไป fight สำเร็จแล้วเนี่ยเรานะคะก็จะได้รับเป็นกล่องมานั่นเองนะคะ ก็ทำแบบนี้วนไปค่ะ สามารถ เอ เอฟ เค ได้เลยนะคะอย่างนะคะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะเจอกันนะคะบ๊ายค่ะ